เริ่มกังวลเริ่มสับสนเต็มที เรื่องที่มีเกิดคำถามข้างใน เขาไม่รู้ระหว่างเราคืออะไร ไม่เข้าใจตัวเองขึ้นทุกทุกที บอกตัวเองว่าอย่าไปคิดกันเลย ระหว่างเราไม่ควรจะเป็นเช่นนี้ แต่ยิ่งนานเท่าไรไม่ค่อยจะดี ใจฉันนี้มันเริ่มไม่เหมือนเดิม มันเกิดอะไร กับหัวใจ ควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่าง จะห้ามยังไงก็ไม่มีทางให้มันหยุดคิดถึงเธอ จะบอกยังไง ก็ไม่ ฟัง เมื่อใจมันยังเรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอ ถ้าทางมันคงจะพลารักเธอหมดใจ เกินกว่าคนคนหนึ่งที่คุ้นเคย เกินกว่าคนที่คุยกันไปงั้นงั้น มันยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งหวั่นไหว ใจฉันมันคิดเกินกว่าที่ เคย มันเกิดอะไร กับหัวใจ ควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่าง จะห้ามยังไงก็ไม่มีทางให้มันหยุดคิดถึงเธอ จะบอกยังไง ก็ไม่ฟัง เมื่อใจมันยังเรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอ ถ้าทางมันคงจะเพลอรักเธอหมดใจ มันเกิดอะไร กับหัวใจ ควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่าง จะห้ามยังไงก็ไม่มีทางให้มันหยุดคิดถึงเธอ จะบอกยังไง ก็ไม่ฟัง เมื่อใจมันยังเรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอ ถ้าทางมันคงจะเพลอ ถ้าทางมันคงจะเพลอเธอหมดใจ สับหน้าก่อน
Để dặm phấn lại chút xíu.
อันนี้ซับหน้าแล้ว
Cái này là dặm thôi hả?
ก็งานวันนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยก็ขอขอบคุณนะครับผมขอบคุณทีมงานนะครับทั้งทีมงานไทยและ